เนี่ยจับมาแล้วหนูเป็นไตอย่างเงี้ยหนูคันไหม
ไม่ค่ะพี่
อันนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
อึดอัด ใช่ไหม
นิดนึง
ถ้าเราตัดข้างเล็บไปบ่อยๆอะค่ะเล็บมันจะไม่ค่อยยาวออกมา มันจะมีหนังเนี่ยค่ะเขาไปอัด นี่หนูถึงบางบ่อไหม
หนู ยังไม่ถึงค่ะอยู่ตรงบางเสาธงอ่ะ
นี่ เห็นหนังไหม หนูไปตัดข้างเล็บมาหนูก็ไม่หายหรอกหนูไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับพวกเล็บ
อ๋อ
โล่งไหม
โอเคค่ะพี่
หนูดูหนังสินี่หนังก้อน
ค่ะ อืม แล้วฝั่งที่หนูถ่ายส่งให้พี่คือมันเป็นอะไรอะพี่
ฝั่งไหน
ฝั่งเนี้ยค่ะที่มันบวมอ๋อ
ก็หนังค่ะ ปุ๋ยไปดูอีฟหน่อย โอ้ย โทษทีนะคะ ไม่ทันได้ดูกล้อง ถ้าหนูไม่เอาหนังออกนะเล็บหนูจะไม่ยาวออกมา เคยเอาออกแบบอย่างนี้ไหม
ยังเลยค่ะพี่เวลาไปร้านทำเล็บเขาก็แค่แบบ
ค่ะ
งัดข้าง
ปุ๋ยปิดประตูด้วย ช่างก็หนูก็จะโดนตัดข้างเล็บ
ค่ะเหมือน งัดเฉยๆอะค่ะพี่หนูก็เขาไม่เคยเห็นเขาพูดเรื่องหนังเลยหนูก็ไม่รู้
อ่ะหนูโล่งไหม
<laughs> โล่งค่ะพี่
เนี่ยมีแต่หนัง
อ๋อ